สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาดบิ๊กเบิ้มนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดขนาด สามสิบ ตันนะครับลูกค้าครับอ่าไซส์เบิ่มเบิ่ม big big เลยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับผมเป็นรุ่น สามสามศูนย์ ดี นะครับอ่าตามชื่อต้นคลิปของผมเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเป็นตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะรหัสลงท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นตัว D เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมก็แน่นอนนะเวลาการทำงานนะฮะความไวในการทำงานเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานได้ไวนะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดกว่าตัวเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยนะฮะมาบิ๊กเบิ้มเลยนะเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะฮะเริ่มจากตัวสภาพเฟรมช่วงล่างของเขาก่อนเลยนะฮะช่วงล่างของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่ามาสวยมากๆนะรอยผุของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวใบเดินของเขาเนี่ยเหลือเยอะมากๆนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าพวกรถใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะฮะส่วนมากนะครับเขาจะไม่ค่อยได้เดินอยู่แล้วนะพวกนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นงานยืนประจำกองเป็นหลักนะครับการเดินเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะส่วนมากจะเป็นงานยืนประจำกองนะก็จะทำให้ช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความสวยอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่หน้างานญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาก็ติดตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงกันเศษวัสดุนะฮะเศษหงเศษหินเนี่ยกระเซ็นโดนเข้าตัวรถเนี่ยไว้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะงานออกแบบก็ดีมากๆนะตัวนี้นะครับ สามสามศูนย์ ดี นะฮะใหญ่มากๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเออแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะนี่นะครับด้านข้างก็จะตีตา สามสามศูนย์ ดี แบบนี้เลยนะ นี่นะฮะแผงหม้อน้ำเนี่ยก็สภาพสวยนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยบุบตรงไหนของตัวแผงหม้อน้ำเลยนะครับ นี่นะฮะแผงหม้อน้ำสวยนะแล้วก็ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อกรองอากาศนะฮะแบตเตอรี่แล้วก็แน่นอนตามสายเครื่องจักรของ CATERPILLAR นะครับเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อในกรณีที่แบบว่าหน้างานของเรานะฮะมีการหยุดนะฮะหยุดใช้งานรถหยุดแบบเทศกาลอะไรเงี้ยหยุดหลายๆวันเนี่ยนะครับเราก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราเนี่ยไปในตัวอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับมาหล่อมากๆนะถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับรถขุดที่เน้นความใหญ่นะฮะแล้วก็เน้นความเป็นรุ่นใหม่ทำงานไวเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะสวยบึกบึนมากๆนะครับด้านหลังก็จะติดสติกเกอร์ CAT บ่งบอกชื่อยี่ห้อแบบนี้ชัดเจนเลยนะฮะ นี่นะครับ สามสามศูนย์ ดี นะเฟรมนี่สวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพปั๊มกันหน่อยนะครับ ชึบ นี่นะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของคันนี้เนี่ยนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับแห้งดีมากๆนะเนี่ยนะฮะมีกาดกันรอยฝั่งตรงฝั่งสองฝั่งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นแผ่นยางกันถลอกนะครับ <laughs> ก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าในส่วนของบูมอาร์มนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานแบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็แน่นอนตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะเขาจะมีตัวตะขอนะครับยกน้ำหนักตัวเนี้ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับก็เป็นข้อดีของรถญี่ปุ่นนะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะหล่อนะครับแขนเขินหล่อมากเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับแล้วก็ก่อนทางขึ้นเนี่ยก็แน่นอนนะฮะพวกรถขุดเนี่ยเขาจะมีช่องเก็บของด้านข้างของตัวรถนะครับติดมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เวลาแบบเรามีกระบอกอาจารบีนะครับหรือว่าเล็บบุ้งกี่สำรองอะไรพวกนี้เราก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับก็ดีมากๆนะอ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูแพ control กับมอเตอร์สวิงกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับในส่วนของแพมอนแพ control นะครับแล้วก็มอเตอร์สวิงนะฮะของเจ้าตัว สามสามศูนย์ คันนี้เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขานะครับไม่มีเลยนะฮะแห้งดีมากๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของหน้าเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar ซี เก้า นะครับลูกค้าครับอ่า Caterpillar ซี เก้า นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับผมในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้าครับของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะและก็ที่สำคัญนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นดีมากๆนะฮะกระหึ่มมากๆเลยนะครับอ่าโอเคก็ไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของสภาพภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊มนะฮะแล้วก็ test พวกตัวเดินระบบต่างๆของเขาเบื้องต้นกันดูนะครับไปเดี๋ยวเราตัดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับผมก็ถัดขึ้นมานะฮะในส่วนของสภาพที่นั่งบนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะครับผมของเจ้าตัว สามสามศูนย์ ดี คันนี้นะฮะนี่ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับนี่อ่า ชิป นี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะหน้าจอก็แน่นอนจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบใหม่แล้วนะครับเป็นตัวใหม่นะนี่นะฮะสวยงามดูง่ายนะครับแล้วก็ภาษาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเวลาลูกค้ามาเนี่ยจะได้ลอง test ระบบง่ายๆนะครับนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเบื้องต้นกันดูนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากตัวเดินของเขาก่อนนะฮะนี่นะครับ อันนี้รอบต่ำนะลูกค้าลองดูรอบต่ำให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ปิดตัวซ้ายขวานะครับ นี่นะฮะ อ่าในส่วนของตัวเดินเนี่ยถือว่าสู้แรงดีปกตินะบิดทีละข้างเนี่ยเขาก็ไปได้สบายๆชิวๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบการทดลองนะฮะใช้งานต่างๆคร่าวๆของเขานะครับเนี่ยนะฮะสวิงซ้ายขวานะครับเออกวักเข้ากวักออกนะครับก็ปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูกำลังปั๊มของเขากันนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับชิปปึ๊บ อ่าก็ยกตัวลอยได้สบายๆนะลูกค้าไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะนี่นะครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยอ่าโอเคในส่วนของปั๊มเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่าปั๊มดีตัวเดินดีนะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะลองขับคร่าวๆนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัว สามสามศูนย์ D Dog คันนี้นะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วนะฮะสนใจนะครับเจ้าตัว CATERPILLAR สามสามศูนย์ D Dog คันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มนะฮะแล้วก็ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบแล้วก็แรงดีมากๆเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะนี่นะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ค่าตัวของน้องเขาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าน่ารักมากๆอยู่แค่สองล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตัวนี้นะฮะกับเจ้าตัวรถขุดนะครับ CATERPILLAR สามสามศูนย์ D Dog คันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ